สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เด็กๆสามารถนับไปพร้อมคุณครูได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเก่งมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้จำนวนกับตัวเลขกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมทายตัวเลขกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่น้ำผึ้งก็จะพาน้องๆ มาเล่นเกมนับจำนวนหนึ่งถึงสิบตัวเลขฮินดูอาราบิกจากภาพชุดที่หนึ่งกันค่ะ น้องๆ พร้อมเล่นเกมกับพี่น้ำผึ้งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง สอง สาม มีฮิปโปสามตัวนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่สองค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มียีราฟแปดตัวนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่สามค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีลิงห้าตัวนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่สี่ค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสิงโตสี่ตัวนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่ห้าค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง สอง มีแพนด้าสองตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่หกค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีช้างหกเชือกนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่เจ็ดค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีกวางเก้าตัวนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่แปดค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง มีม้าลายหนึ่งตัวนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่เก้าค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีลูกหมูสิบตัวนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่สิบค่ะ จับเวลา เฉลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีนกเจ็ดตัวนั่นเองค่ะ อ่า น้องๆเก่งมากๆเลยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ใครตอบถูกทุกข้อบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกที่บ้านนะคะ และเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย